ตอนนี้เรามาเที่ยว ที่แถบชนบท นี่คือบ้านคล้ายๆกับโฮมสเตย์ที่เราอยู่ ดอกไม้สวยมาก ว้าว เราไปดูห้องกันดีกว่า ข้างหน้านี้เป็นบ้านของเจ้าของบ้าน ข้างหน้าเป็นที่พักเจ้าของบ้าน ตรงไปก็จะมีสวน เขาปลูกผักกินเอง น่ารักมากเลย เคยมาทีหนึ่ง เมื่อปีกว่าๆ สองปีที่แล้ว ถัดไปเป็นบ้านแม่ แม่สามีเขา แต่ตรงนี้พอเราเข้าประตูตรงนี้มาปุ๊บ ซ้ายจะเป็นบ้านแม่สามี นี่ทางขวาก็จะเป็นห้อง เราได้ห้องเลขสอง แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งถัดจากเรา หินอะสวยมากเลยอะ เขาทำบ้านแบบว่าพวกชายทะเลเขาจะใช้หิน น่ารักมาก เปิดเข้าไปดูห้องของเรา double bed นะ two bed อ่า sugar อันนี้เป็นเตียงสองเตียง อันนี้ห้องน้ำ shower อยู่นี่ ห้องน้ำสะอาด น่านอนมากเย็น ส่วนอันนี้เป็นโต๊ะติดกับหน้าต่าง เดินเข้าประตูมา แล้วเขาก็จะมี เครื่องทำขนมปัง เอ่อ เครื่องทำโทสต์ แล้วก็มีน้ำตาล มีกาแฟให้ คราวที่แล้วเรามาเขาจะมีให้ขนมปังด้วยนะ มีแยม มีขนมปังไว้ให้ คราวนี้มีไหม นี่มีชาไว้ให้ มีชา มีครีม มีแยม มีจาน ในนี้น่าจะเป็นขนมปัง ที่เขาจะให้ เขาจะเอามาเปลี่ยนให้ทุกวัน เปิดออกมาเป็นขนมปังใช่จริงๆด้วย ให้มากี่แผ่นเนี่ย สอง อ๋อ เป็นโฮลวีตสอง ขนมปังขาวสอง หอมจัง มาถึงก็บ่ายสองออกมาตั้งแต่เช้า ออกมาตั้งแต่สิบโมง แวะนั่นแวะนี่ซื้อของอีก แล้วมีตู้ให้ใบหนึ่ง เอ้ย อ๋อ มีผ้าห่มสแปร์ไว้ให้ มีมุ้ง อ๋อ มีร่มไว้ให้ด้วย มีไม้แขวนเสื้อ นี่คือเตียง สองเตียง โคมไฟ มานี่ อันนี้เขาจะมี อันนี้ใช่ อันนี้สายจงค่ะ เขาจะมีแก้วไว้ให้ มีเมนูสำหรับอาหารเช้า มันเป็น bed Bed and breakfast อาหารเช้าไว้ให้ ให้เราเลือก และให้เราเขียนลงในสมุด แล้วเดี๋ยวเขา แล้วตอนเย็นเราต้องเอาไปยื่นให้เขา แล้วพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะได้เอาของที่เราออเดอร์มาส่ง มีทีวีแขวนเล็กๆ รู้สึกจะมี Wi-Fi ด้วยแหละ No smoking ชอบมาก เงียบดี บรรยากาศดีมากเลย ชอบเงียบๆอย่างนี้ มีโต๊ะนั่งกลางแจ้งให้ด้วย ที่สำคัญดีที่สุดก็คือเอาหมาเข้ามาได้ เพราะเขาก็มีหมาสามตัว เขาบอกว่าลูกหมาเขาออกมาเยอะ เขารักหมาเหมือนกัน ใช่ไหมชูก้า เรามาอยู่ด้วยกันได้นะ สามคน สามคนเรา จ้า